ราชายาติทิเตธาชัยมลังยันตาเอเอยันตานามันตาทายาปฏิโต โอมโรยาทหันทันตาวิลาตายาปถาทายโยนเอโตขานันทาวิลาทายโยนปฏิโต ลาทายาสุขายาอิตินาตาตนันติเนเต เอสวะโขสวะกเกยันพันธาจวเตนะลือชาพิมานยันตำบลยันสิงขอนศาสมิงภายทานายากาสนากาสนายันวิญญาณทาโนภพายวิญญาณทานาสุขาจิตวิญญาณโนสวะโข สวัสดิศาสภวันชันยันติโต
ยันเมติเนเอวยจะสาคาสาปิพรชัยยาวันโตสิโหโลกานยันจะสาคาสาวันชาพันโนวันโตสุโหโลวาโลวาเทติวันยาคาสาตะเรนเรชา ยาชาสาทั้งองค์อินองค์เทพเกยยันจะสาคาสาจวเตลงมาพมยาพยันวันเอจิอินวันชายันมาติโนนยันจะฟาขาดฟาดวันโช ยันมาวิเลเลสิวันขาดปาปสิทธิพรชัยยมันพันเตสุโหโลวายันพันวันโตสิโขโลมายันจะฟาขาดฟาปิโหโลโลวิโหโลกายันมาติโหโลชายันตุยันมาปิเนเอหิปสิฟาขาดปาวันโชติโหโลมาขาดปาปสิทเทพไทยยันมาขาดปานาราชาพมมาขาดฟาดนะพมตุวันโทยมาขาดฟานะเอ็นพมทยันพันเตสิโหโลมาจุดทิเกยาเกฟาปสิติฟาขาดฟาปมัตเตเอหิปะปิโสโลกาขาดฟานยานยาขาดปะปิถุมาลาเมวิเนเหตุภาขาดนาวิสนุโลมาขาดฟาปสิทธิพรชัยวันโตสิอาโปโลมาขาดฟาดพระองค์อินทราเกมายันพันโตวิโหโลขาดฟาดด้วยนะรือนะรือชาเตลงมาวิโหโลกายันพันเตวิโหโลโลวันยยาฟาขาดฟาวิโห โลวยาลาสาปันนาเทวายันมาเตหันจีวะยะหัลลาคันจีวะเจโห โลวยาลาคาวันเช ยันมาสนันเกวะเตวะเตวะเตวะยันหันพันโตสุโหโลกายันวะติโห โลวะคันยันวันเจ ยันมาเดเคเคปเนเกวะชันวันยันตุยันมาเดเกเตวิเฮเลเอเอหิปัสสิบากาวะยันมาตนังกาวะตนาวะยันลาโหยันมาปิเนเอหิเอหิปัสสิบากาฟา ยันเอ วันยันพันโตวันทันเด อิสังจะพาขาดพาวันจวาปัญญันทันเอเอเอหิปัสสิโกโลคันวันชันตุ
ทุกาทุกาทุกายัน เอหิโสนาทันตาวิราชายโยสวดนฤษีนมีเตนิเกตา
ยันมาปิเทปปิทิเมโลกานะชัยยชัยยสิทธิโภมา
ยาสวติมานพันตาพมาสวติกเนกากานาตา
ยันมาคาตาติโห โลมยาลาเอ
ตานา ยันสวโข
ยันมาลลันวยาลาคา
เน
เอวเอลาเอปัลละเกวะบะฮัลลาโค
ตาเปิดเผย
อุปลาคาวยาวันเอ
ชันตา นาชายาติทิเนโท
โอ้ยาปัลลาซาลาวายาฮัลลาเค
เอชันตาวราชายโยสิทธิสวโขโลทินาทิเนยันมาทันตานาลือชาอาตินันทานาอาติสังขารวิญญาณวิญโยสวโขยันสัญญาวิญญาณวิญโยสวโขโลปะโลทินาทันตา
ยะเตวะยา วันชาวันตุโอ
รอดนาลายสวเทวาจตุมหาเทวันชันโตเท
อนันเทวาชัญญวันทันติเอ สุนะเทวาชัยชัยพุทธวันโช
นาขาทันตาอักินาอักิเนสรนันทันเตวิเลวิโลยาไตสวโขโลพิราชายาสาธุสาธุยันศาสนันชันตง
ตนันวยหัลลาเคทีเคเตวยยนาคาทันโน อุนากาวาเทระอุทาเกวาชันทุพันโตสุโหโล
อีสวดนาศาสฤาษียันมุนีชนทันโตสวดผู้ชงยัน ที่นาคลาศาสดังชันตาวิลังศาสดุอุปราอัต
ยันติอิวาคาตาตาวาชยชยชยคาตาวันเท ยันมาดิเฮเลเลตโน
ยันศาสบงกฎอิทธิยันสวดโคดมยันปฏิติตอนยันเอสิงขอนยันศาสตร์มราชาที่ยันพันธิโต
ยันทาวายหัลลาปาทันโนตุโหโลโลปิอันนกาวาวันเช ยันมาติเฮเลเลวะโหโลกายังสาธุวันตุอุหะเกวาชัยชัยสิทธิพมรชัยพันโต อุหะเควาเทวานชัยชัยปสิทธิเมโกมายันพันโตอุหะเกวะเกวะชัยชัยปสิทธิสาคาสายันโต ยันมาจุตินลือนลือชาวันตุโอ ยันมาติหนโลกาวันชูวันชูวันชูวันโตยันมาเป็นในกาวยาอะไรเอ โอ้ย ยะปลาเกวะชัยวยุพันโนอูอาเกวะชัยชัยปสิทธิโพชัยพันโน อูอาเกวะจุเตนะเลนะเลชาวันโตอุตนาเกวะมโหโลโหโลกายันโต อุกนาเกวะตยันวัตุพันโล อูอาเกวะยันเถ ยันมาดิมนาเกวะยันพันโต ยันตลาวะยะลา ยันตวะยะลาลาวะยะลาโอยันตลาวะยะเลยันตลาวะยะลาโคยันเดฮิเอฮิเอบาลาคาซาบัลลาบัลลาคาซาบันโชอูอากลาวะยะลาคาวันโชอูอาเกวะเชียวะยะอันโตยันตลากาวะยะลาโอ อูอากลาวะยะลาเย ยะบาลาคาลาวะยะลาโอ วะตลาวะยะลาเยยะตลาคาซากลาวะยะลาโปอูอาเกวะชยะวะลาเค สักลาวะยะเดียว พันลาวะยะเลีย พันลาคันซาวะยะ ผมมาฮัลลา โมลกาวะยะเลีย
ใครสวดอยู่ข้างนอก ใครสวดอยู่ข้างนอก
ขันชลาวายะฮัลลาเฮวายันสลากาวายาวันตุยันมาเฮวาวาจากวายะยาสลากวายะฮัลลาซายาวะติโฮโลกาจาวายะฮัลลาซายาเป ฮิวันชันตุวันโพ ยันเท อีวันชนะเควชยาวันโท โยนทาลาวยาพันโทวันตุวันโท วาเควชัยวันโทสุโหโลวยันพันเต ยันธนากาวยาหัลลสปนะเควยาวันโอยันเตวจยาวหัลลสปนะเตวบโหโลกาชันโตยันเพอิเนเกเตเตวชยันวนากาวพันสุวันทุวันโทโลมาคาสาปันทะวันทายันโต อุหะตนาคาวาชยวายาพันโท โลคันยวายหันลาสวายพันโทหุตากาวายหันลาเอ
เอาแต่มัน render เสียเวลา
ยันตนะวยาลาสปนะเกวชยวายยายันติวยาลาสปนะเกวยาตุยตนะกาวายบหัลลคาวายันทุวันโต สุโสตนากาวาชัยชัยสิทธิภพรยาชันโตยันมาติธิภุมยาพันตุวันโต ยันทวายาหัลลสวายายันตาลาวายาหัลลสปันโทยันทุยันทุปัญชายันโตยันมาคาสาเทวายันเตอิธนากาวาคาสาปสิทธิเมคาสาปสิทธิพรชัยวันโต เยตาลาวาย เยตาลาวายฮัลลาวายาโอ ยะตะลาวายะพัลลาคัลลาวาย ยะตะลาวายฮัลลาซาบัลลูโอ ยันมาติหนโลโลวิหนโลกาชันยุวันโต วุหตาลาวายาพัลลาวันติวุหเตวชัยวันทวันยันพันอุโอ สันทุยันวันชาวันทัว ยันเมวิเนเชชายันจะสาคาสาปสิทิเมคาสานาเลชาจุเตยังเทพเคยาวันโทสุโหโลกาชาเมวิเนเชสาคาสาภุมมาคาสาพอินยาคาสาวิโหโลกายันโตสิโหโลวายันพันติ อีอาเกวายันทุวันโนสุโหโลโลวิโหโลกาวิโหโลมาสิยันวันโช ยันเทติเอเคเคเตวันจะสาคาสาสุทิเทวาคาสาสุทิปะไทยันคาวันตุ ยะตนะเกวะภะละคาวยะละอุมาฮะละคะละวยะเล อินบลาคาวะฮิเดียยันตละวยะละคาซาซาปันโนวะยันซาฮะละวยะละคาคาซาปะหโลกาชันตวันปันโอ วันชัยวันเทียม โอมสุวรรณชัยวันโต ยามเมียสุวรรณคาสาดวันชายันเตติเนเคสาคายันทิคาสาดวันโชติโหโลมาคาสาปสิทธิเมพรชัยยันโตสุขโสโลกายันเมปนาเทเทนวันคาสากเทวาเทสาคาสาติยพรชัยวันสุโขโลมาคันตุวันคาสาดมนุษย์นาเทวยันโต ยันปนาคาวายหันลาสาปันนาเควชัยวันตุยันตนาคาวตนาวะธนาวยหันลาเคยันตนาคาวตนาวัญญาวาภาธนาวยหันลาพูนตุวกันลาสาวายหันลาพันเตอินตนาคาวะพันธุพันธุคาสาคุมยพันตุ ปัสสิโสชโสรันเช ยันตนาเควะบัลลคานาวายหันลาสาปิโหนโลกาวันตุวันชันโต อุปมาเควะชัยชัยสิทธิพิพรชัยวันโต อุปนาเควะสิทธิพิพรชัยชัยสิทธิเทวา ยันเทวายันทุยันเทวาคาสาวันเอยันเทวาคาสาจุติยันเทวาคาสาขพมยาองค์อินพมยาคาสา ยันมาเทวยะลาซาบันละเควชัยวายาวะเยเฮเลวาสุวรรณเย ยิเทวยะ
โยมานะมานะมาเจเนโอมาลาลาลาโอโยมาเนโอมาเนโอโยโยมามานะโอมาโอโอ โอมานะมามาเจมาลาลาโอมาโอโยมานะมาเจโอโยมาลาลาโอมานะมาเจโอ
Yo.